สิ่งที่โดดเด่นสำหรับสาขาเราหรือว่าคณะเราเนี่ยก็คือคุณครูจะดูแลนักศึกษาได้ทั่วถึงเลยในแต่ละเครื่องมือนะครับ ก็จะมี percussion มี string มีเปียโนนะครับ มี voice มีเครื่องเป่า ก็จะค่อนข้างใกล้ชิดเวลานักศึกษาต้องการจะ search ข้อมูลหรือว่าความรู้อะไรต่างๆที่นอกเหนือจากการเรียนการสอนในห้องเรียนแล้วเนี่ยก็จะสะดวกมากขึ้นนะครับ ส่วนในสาขานี้ก็จะมีเรียนทฤษฎีดนตรี นอกจากทฤษฎีดนตรี harmony อะไรต่างๆแล้วเนี่ยก็จะมีการปฏิบัติเครื่องนี้มีทั้งเดี่ยวแล้วก็กลุ่มครับ แล้วในแต่ละแบบเนี่ยก็จะมีกิจกรรมเสริมหลักสูตรไปด้วยพวกคอนเสิร์ตหรือว่าการแสดงดนตรีต่อหน้าสาธารณชนนะครับ
จุดเด่นของสาขาการแสดงดนตรีนะคะ เป็นของใหม่เลยสำหรับปีการศึกษา หกห้า เป็นต้นไปก็คือว่าเรามีการแตกแขนงออกไปมากขึ้นนะคะ จากที่เมื่อก่อนเนี่ยเราเน้นการเรียนปฏิบัติดนตรีเป็นหลักเนี่ย ตอนนี้เนี่ยนักศึกษาสามารถที่จะมีทางเลือกทางเดินในรายวิชาที่เราสนใจได้มากขึ้น เป็นต้นว่าเราอาจจะสนใจดนตรีคลาสสิก เน้นการปฏิบัติเพียงอย่างเดียวก็ได้ หรือว่าเน้นในเรื่องของการแต่งเพลงไปเลยก็ได้นะคะ อีกเรื่องนึงที่น่าสนใจไม่แพ้กันเลยก็คือว่าสำหรับบางคนที่อยากจะเป็นครูสอนดนตรีเนี่ยก็สามารถที่จะมุ่งเน้นไปทางนี้ได้เหมือนกันนะคะ ในส่วนของการต่อยอดนะคะ เมื่อสำเร็จการศึกษาเมื่อหนูหนูเรียนจบออกไปแล้วเนี่ยแน่นอนทุกๆคนจบออกไปจะต้องเล่นดนตรีได้แน่นอน เพราะฉะนั้นอาชีพแรกเลยคือเราสามารถเป็นนักดนตรีที่อาจจะไปประจำอยู่ตามวงดนตรีได้ หรือว่ามีวงดนตรีกับเพื่อน แล้วก็ใครที่สนใจที่จะประกอบอาชีพทำธุรกิจเกี่ยวกับโรงเรียนดนตรีก็สามารถที่จะทำได้ เพราะว่าเราก็จะมีการฝึกฝนให้ความรู้ในเรื่องของการเป็นผู้ประกอบการในระดับเบื้องต้นพอสมควรเหมือนกันนะคะ สำหรับการเตรียมตัวนะคะ สาขาเราจะทดสอบ สาม วิชาหลักๆเลย ก็คือ หนึ่ง วิชาปฏิบัติดนตรี เป็นเครื่องดนตรีที่น้องๆถนัดอยู่แล้วนะคะ สอง ก็คือวิชาทฤษฎีดนตรี และ สาม คือวิชาโสตทักษะ ซึ่งอีก สอง วิชาเนี่ยบางคนที่ไม่เคยเตรียมตัวมาก่อน อาจจะต้องใช้เวลาเพื่อเตรียมตัวในส่วนนี้ให้พร้อมสักนิดนึงนะคะ
ครับสำหรับน้องๆที่สนใจสามารถติดต่อเข้ามาที่คณะได้นะครับ Facebook คณะดุริยางคศาสตร์มหาวิทยาลัยศิลปากรสำหรับการสมัครเข้ามาที่ SUTCAS ก็ได้นะครับ ชวนน้องๆนะครับที่สนใจแล้วก็มีความรักในเสียงดนตรีนะครับเข้ามาอยู่ในคณะของเราแล้วก็มาเรียนดนตรีด้วยกันนะครับมาเรียนรู้การใช้ชีวิตในฐานะของนักดนตรีมืออาชีพนะครับก็เชิญชวนครับจะได้ไม่ต้องไปเริ่มชีวิตตอนหลังรับปริญญานะก็เริ่มตอนนี้ไปเลยครับ